สวัสดีครับ เกษตรกรทุกทิศทั่วไทย ชาวนาไทยทุกท่านนะครับ ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกันเกี่ยวกับ พันธุ์ข้าวปลูกนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ออกคลิปกันมานมนานเลยเป็นปีเลยนะครับ เนื่องด้วยจากว่าการผลิตของเราไม่เพียงพอต่อความต้องการเลยนะครับ ก็เลยทำให้ห่างเหินจากการออกคลิปพอสมควรเลยนะครับ วันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีนะครับ เข้าสู่ฤดูกาลนาปรัง รอบที่ 3 ของทางภาคอีสานนะครับ แล้วก็เตรียมตัวที่จะ ทำนาปรังกันรอบเดือนพฤศจิกากันนะครับ วันนี้ก็เลยมาย้ำมาพบกันเกี่ยวกับ สายพันธุ์ข้าวปลูก ที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยนะครับ สายพันธุ์ข้าวปลูกอายุ 90 วัน นะที่มีความโดดเด่นทั้งคุณลักษณะคุณสมบัติ แล้วได้รับการตอบรับมาทั่วประเทศเลยนะครับ หรือว่าสรุปกันง่ายๆจัดเป็นข้าวอายุสั้น 90 วันนะครับ ที่ผลผลิตดีที่สุดในประเทศไทยนะดังที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ วันนี้เราก็จะพบกับ ไก่ทองคำ89เลยนะครับ นี่นะครับ ไก่ทองคำ89นะครับ นี่เลยนะครับ สายพันธุ์ไก่ทองคำ89อันโด่งดังไปทั่วประเทศเลยนะครับ ดังขนาดไหนดังจนเกิดการเลียนแบบกันเยอะมากๆนะครับ ในบรรดาข้าวอายุสั้น 90 วันทุกวันนี้ส่วนใหญ่ เรียกกันเป็น 89 กันเยอะเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาชี้แจงว่า ไก่ทองคำ89ทำไมถึงได้รับการตอบรับนะจากเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะจนได้ฉายาว่าข้าว 90 วันที่ ดีที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ได้น้ำหนักระดับแนวหน้าของเมืองไทยเลยนะครับครับก็เรามารู้จักกันเลยนะครับว่าไก่ทองคำ89เนี่ยคุณสมบัติของสายพันธุ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไก่ทองคำ89นะครับ จัดเป็นข้าวเจ้า นาปรังพื้นแข็งอายุ 90 วันนะครับ ย้ำเลยนะครับว่า 90 วันนะครับ ครับนี่ก็คือ อายุของไก่ทองคำ89นะครับ คุณสมบัติคือ ต้นเตี้ยนะครับ ต้นเตี้ย ต้นแข็งแต่กอดีนะครับ ทนหนาวได้สุดยอดเลยนะครับ นี่ก็คือไก่ทองคำ89 ทนหนาวขนาดไหนนะครับ ตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาทางอีสานนะครับ ที่ปลูกกันตั้งแต่ช่วงประมาณปลายพฤศจิกาต้นธันวานะครับ กระทบอุณหภูมิระดับ 11 ถึง 19 องศา ไก่ทองคำ89 เนี่ยจัดเป็นสายพันธุ์ข้าวอายุสั้นที่ทนหนาวได้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่กลัวหนาวออกรวงมาสุดรวงเหมือนกันเลยนะครับ ไก่ทองคำ89 ก็เลยเป็นสายพันธุ์นะครับ ที่เกษตรกรทางภาคอีสานและทั่วประเทศนี้ ให้การยอมรับเป็นอย่างมากครับวันนี้ก็เลยมาตอกย้ำเรื่องของคุณสมบัติของไก่ทองคำ89ให้เกษตรกรได้รับทราบกันเลยนะครับนี่นะครับเป็นสายพันธุ์ที่ต้นเตี้ยต้นแข็งแต่กอดีระแงจัดทีนะครับเมล็ดยาวใหญ่ไม่ต้องกลัวนะครับโรงสีนี่รับซื้อแน่นอนถ้าเป็นไก่ทองคำ89นะครับเมล็ดยาวใหญ่อยู่ในระดับแนวหน้าของเมืองไทยเลยนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะขายไม่ได้นะครับเมล็ดข้าวสารก็สวยมากๆโรงสีชอบถ้าเป็นไก่ทองคำของแท้มาได้เลยรับไม่อั้นนะครับนี่ก็คือความโด่งดังของไก่ทองคำ89นะครับนี่ก็คือคุณสมบัติของทนหนาวนะทนหนาวได้ดีนะครับช่วงปลูกได้ช่วงไหนได้บ้างปลูกได้ทั้งปีเลยนะครับสำหรับไก่ทองคำ89ฤดูกาลที่3ตอนนี้บางคนก็ปลูกบ้างบางคนก็รอกันบ้างนะครับแต่ฤดูกาลพฤศจิกาหลังน้ำลดในเขตน้ำท่วมนะครับเกษตรกรก็มาเตรียมเมล็ดพันธุ์ปลูกกันเยอะมากๆไม่ต้องกลัวหนาวไม่ต้องกลัวว่าโรงสีจะไม่รับซื้อนะถ้าเป็นไก่ทองคำของแท้เลยนะครับครับสำหรับไก่ทองคำของแท้เรื่องของเมล็ดพันธุ์การผลิตของเรานะครับก็ผลิตจากนาดำ 100% นะครับนาดำแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นข้าวที่ผลิตจากนาดำนี่คุณลักษณะของเมล็ดนี่จะเต่งจะโต่งเม็ดเต็มนะครับเม็ดจะสมบูรณ์กว่าข้าวที่ปลูกจากการหว่านนะครับอันนี้ก็ได้รับการยอมรับจากเกษตรกรทั่วประเทศว่านาดำเรื่องของเมล็ดนี่สมบูรณ์กว่านาหว่านแน่นอนเลยนะครับไก่ทองคำของเรานี่ จากนาดำ 100% นะครับขายไก่ทองคำมานี่ไม่เจอเรื่องปัญหาการเมล็ดปนเปื้อนนะครับการงอกใดๆทั้งสิ้นรับประกันได้เลยนะครับของไก่ทองคำ89เลยนะครับนี่ก็คือคุณสมบัติที่เกษตรกร ทางภาคอีสานและทั่วประเทศให้การยอมรับมากๆเลยนะครับสรุปเลยนะครับ ข้าวอายุสั้น 90 วันที่มีน้ำหนัก และก็ผลผลิตดีที่สุดในประเทศไทยต้องเป็นไก่ทองคำ89เท่านั้นเลยนะครับครับนี่ก็คือเรื่องของไก่ทองคำ89นะครับทีนี้เราก็มาดูกันว่า ไก่ทองคำ89นี่เหมาะที่สุดปลูกในช่วงเดือนไหนนะอย่างที่ผมบอกตอนเกริ่นตอนต้นคลิปแล้วนะครับว่าไก่ทองคำ89เนี่ยปลูกได้ทั้งปีนะครับปลูกได้ทั้งปีเลยนะครับแต่ว่าช่วงปลายพฤศจิกาต้นธันวาเป็นช่วงที่ปลูกแล้วให้ผลผลิตสูงสุดเราเคยขึ้นถึงระดับตัน5ตัน6ตัน7นะครับนี่เลยคือไก่ทองคำ89ในช่วงพฤศจิกาธันวาเลยนะครับแต่ว่าช่วงมีนาเมษาถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้เหมือนกันนะครับและช่วงนี้ต้นเดือนสิงหานี่ก็นะปลายเดือนกรกฎาคมต้นเดือนสิงหา ทั้งเดือนเนี่ยก็ยังปลูกไก่ทองคำ89ได้เหมือนเดิมเลยนะครับนี่คือช่วงการปลูกนะที่เหมาะสมของไก่ทองคำ89ไก่ทองคำ89เนี่ยจัดเป็นสายพันธุ์ที่โด่งดังเอามากๆเลยนะครับดังขนาดว่าการผลิตไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรท่านใดนะครับที่เตรียมตัวจะปลูกเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยตอนนี้นะฮะไก่ทองคำ89ก็ได้นำเข้ามาที่ร้านอีสานนะครับก็ใครที่สะดวกพร้อมที่จะซื้อแนะนำให้ซื้อเก็บไว้เลยนะครับเพราะในช่วงฤดูกาลเนี่ยข้าวปลูกมีเหมือนกันแต่ว่าช่วงอายุการหว่านอาจจะยังไม่ถึงยังไม่เหมาะสมก็ทำให้ท่านเสียเวลาไปในการหว่านได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับเริ่มซื้อเก็บไว้ได้เลยเพราะที่ออกมาในช่วงเดือนสิงหานี้นะครับกว่าจะหมดอายุก็ประมาณ เดือนกุมภานะครับก็คือสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรานะครับหมดอายุกันเดือนมกรานะก็ไล่รุ่นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสแนะนำให้ซื้อเก็บไว้เลยนะครับสำหรับไก่ทองคำ89ของแท้ไก่ทองคำ89ของแท้นะครับต้องซื้อจากร้านไทยเจริญพาณิชย์และสาขาร้านไทยเจริญพาณิชย์เท่านั้นนะครับถึงจะมั่นใจได้เลยว่าไก่ทองคำ89ของแท้แน่นอนเลยนะครับทีนี้นะครับอย่างที่ผมบอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้ด้วยความโด่งดังของไก่ทองคำ89นะครับมีการเลียนแบบกันเยอะมากๆนะครับมีการแอบอ้างเลียนแบบนะทั้ง กระสอบที่คล้ายกันเอามากๆเรามาดูกันว่ากระสอบไก่ทองคำ89ของแท้นี่เป็นอย่างไรกันบ้างเลยมาที่กระสอบตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ อันดับแรกเลยให้ดูไปเลยนะดูที่โลโก้ก่อนเลย ต้องเป็นโลโก้ไก่ทองคำและมีเขียนคำว่าไก่ตราไก่ทองคำ ไก่ทองคำสีทองตรงนี้นะครับแต่ที่สำคัญให้ดูที่โลโก้ตรงนี้นะถึงจะเป็นของแท้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้นี่โดนเลียนแบบขนาดไหนเลียนแบบขนาดสีนี่คล้ายกันมากเลย เลข89ก็มีเหมือนกัน นะครับตัวหนังสือสีทองออกมาเหมือนกัน ไม่มีแค่โลโก้ไก่อันนั้นคือของเลียนแบบ นะครับไม่ใช่ไก่ทองคำของแท้นะครับระวังให้ดีนะครับระวังสับสนเพราะว่ามีเกษตรกรไปปลูกแล้วก็บ่นกลับมาว่าทำไม89รวงออกมาสั้นๆอ้อเนาะอ้อเนาะต้นล้มง่ายผลผลิตก็ได้ไม่เต็มที่ก็ถามว่าเอาตราอะไรมาปลูก ไม่ใช่ตราไก่นะครับไม่ใช่ตราไก่ถ้าไม่ใช่ตราไก่เราก็ไม่กล้าการันตีคุณสมบัติอย่างที่ว่านะไก่ต้องไม่กลัวหนาวนะทนหนาวรวงออกมานี่ยาวใหญ่เลยนะครับไม่ใช่รวงสั้นๆนะครับนี่เลยนะครับโลโก้ไก่สำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะตอนนี้มีเลียนแบบแล้วนะครับสีที่คล้ายกันมากเลย ดันไปมีเลข 89 เหมือนกันอีกนะครับ ถ้าไม่ใช่ตราไก่ใช่โลโก้ไก่ แปลว่าเป็นของเลียนแบบของแอบอ้าง ไม่ใช่ไก่ทองคำแน่นอนนะถ้าไก่ทองคำเลยนะครับ กระสอบสีแดงแดงอย่างเดียวไม่ได้เลยนะครับ มีเลข 89 แล้วก็มีโลโก้ไก่สำคัญที่สุดเลย แล้วก็มีเขียนด้วยว่าไก่ทองคำสีทองทองเลยนะฮะนี่ อันนี้แหละถึงเป็นของแท้นะโปรดระวังด้วยเลยนะครับ ตอนนี้แล้วก็ที่ป้ายเหมือนกันนะครับ ป้ายตรงนี้นะเนื่องจากไก่ทองคำ89นะครับ อายุ 90 วัน ขึ้นทะเบียนเป็นปกตินะรับรองพันธุ์นะครับ มีใบอนุญาตเรียบร้อย แต่ให้มาดูที่กระสอบเป็นหลักนะที่จะเป็นของแท้เลยสำคัญที่สุดเลยคือโลโก้ไก่นะถึงได้มาตรฐานถึงได้ผลผลิตถึงได้ต้นเตี้ย ต้นแข็งแต่กอดีระแงถี่ทนหนาวอย่างที่ผมได้แจ้งไปตอนต้นคลิปนะครับ นี่ก็คือไก่ทองคำ89 ของแท้แน่นอนเลยนะครับ ครับสำหรับเกษตรกรท่านใดสนใจอยากจะซื้อตอนนี้นะของเข้ามาแล้วนะครับ ปลายเดือนกรกฎาคมต้นเดือนสิงหาเนี่ยเริ่มมีจำหน่ายที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ และไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาถึงจะเป็นของแท้แน่นอนเลยครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ติดแม่น้ำชีใกล้ไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็สาขาร้านไทยเจริญพาณิชย์ ทุกสาขาของภาคอีสานตอนกลางไกลที่สุดอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะครับ นี่ก็คือไก่ทองคำ89 ก็มาหาซื้อกันได้นะครับสำหรับของแท้นะครับ ส่วนในช่องทางออนไลน์นะก็ติดต่อซื้อได้ที่ เฮียอุดร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ แล้วก็เพจชาวนา ปุ๋ยยา เมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของอ้ายต้าหนวดกำลังโด่งดังในปัจจุบันนะเกษตรกรทั้งนาปีนาปรัง โทรมาปรึกษาเรื่องของข้าวกันทั่วประเทศเลยนะครับ ของอ้ายต้าหนวด นอกจากนั้นเรายังมีแอปพลิเคชันนะครับ นี่เลยนะครับ TCRP ออนไลน์เลยนะครับเนี่ยของนายแม็กเลยนะครับ อันนี้มีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับ โหลดได้เลยนะครับ เข้าไปเช็คได้เลยว่าในแอปพลิเคชันนี่สามารถเช็คได้เลยว่าไก่ทองคำ89 มีอยู่ที่สาขาไหนจำนวนเท่าไหร่นะครับ มีเบอร์ติดต่อมีไลน์ติดต่อให้หมดเลยนะครับ ไปที่ TCRP ออนไลน์ของนายแม็กบริการ 24 ชั่วโมง บริการฟรีนะนอกจากนั้นยังมีบริการวิธีการทำปุ๋ยสั่งตัดนะครับ บันทึกต้นทุนการทำนา ค้นหาติดต่อโดรนให้ไปฉีดพ่นหว่านข้าวหว่านปุ๋ยได้เลย แล้วก็รดดำนาได้เลยที่ TCRP ออนไลน์ของนายแม็กบริการ 24 ชั่วโมงครับครับสำหรับวันนี้ผมมาแนะนำเกี่ยวกับสายพันธุ์ข้าวปลูกอายุสั้น 90 วันไก่ทองคำ89 ที่ดีที่สุดในประเทศไทยไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่เลยนะครับไก่ทองคำ89